ไม่ต้องร้องแล้ว จนกว่าพี่จะแก้แค้นให้เธอได้ ได้โปรด ยกโทษด้วย แกต้องชดใช้เรื่องนี้ มองพี่สิ ทุกอย่างต้องโอเค มองพี่ มองพี่สิ ทุกอย่างจะโอเค อย่าละสายตาจากพี่ พี่จะพาเธอออกไปจากที่นี่เดบรา มองพี่ เราจะผ่านมันไปได้นะ ไม่ ปล่อยเธอนะ
ไม่ ไม่ ปล่อยฉันนะ
ไม่ใช่เธอ ไม่ใช่น้องสาวฉัน
เอาฉันด้วยนะ
เอาฉันไป ได้โปรด
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ฉันยอมทุกอย่าง ได้โปรด ได้โปรด ขอร้อง อย่าทำร้ายเธอ หลังจากนั้นเป็นไงก็ไม่รู้ แต่ฉันก็ช่วยเขา ฉันช่วยซิมมอนเจาะระบบความปลอดภัยของประธานาธิบดี
ฟังดูเหมือนซิมมอนเลยนะ
แล้วทำไมเขาทำแบบนี้
เรื่องมันยาว พวกเรากำลังเผชิญหน้ากับคนที่อยู่เบื้องหลังประเทศ ในเกมที่สุดแสนจะหฤโหดนี้ หากพวกคุณเล่นไม่ดีแล้วก็
ลีออน คุณอยู่ไหน
ซิมมอนอยู่นั่นไหม
ใช่
ฮาริแกนคุณต้องระวังตัวผมคิดว่าเขามีส่วนร่วมกับ
มีใครเรียกชื่อผมหรือเปล่าเนี่ย
ซิมมอน
ท่านประธานาธิบดีชื่นชมคุณไว้เยอะเจ้าหน้าที่แคนาดี
เช่นกันเขาบอกว่าพวกคุณเป็นเพื่อนกันมาสามสิบปีแล้ว
จริงเหรอที่ว่าคุณคือคนเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่เขาตายเนี่ย
คุณจะพูดอะไร
เอ๊ะ คุณรู้ตัวไหมว่าตอนนี้คุณตกเป็นผู้ต้องสงสัยของการโจมตีนี้ไปแล้ว
แก
เจ้าหน้าที่ฮาร์เปอร์ คุณเองก็ทิ้งหน้าที่ตอนที่เกิดเหตุ ทำให้ท่านประธานาธิบดีตกอยู่ในอันตรายคงต้องยอมรับว่าพฤติกรรมของพวกคุณมัน น่าสงสัยมาก
ไอ้สารเลว แกเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนี่
นี่คุณกล่าวหาผมงั้นเหรอแล้วไหนล่ะหลักฐานที่จะมัดตัวผมเนี่ยผมคือที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติ หน้าที่ของผมคือการป้องกันการก่อการร้าย ไม่ได้ทำซะเอง
แกโกหก
เฮเลนา ถ้าพวกคุณอยากจะพิสูจน์ว่าพวกคุณบริสุทธิ์แล้วล่ะก็ มามอบตัวซะ เรื่องนี้มันจะได้จบ
พวกเขากำลังฆ่าเชื้อในพื้นที่
และทำลายหลักฐานทั้งหมด
เขาทำได้ไง
ขอบคุณพระเจ้าที่พวกคุณยังอยู่
ซิมอนอยู่ไหน
หลังจากเขาคุยกับคุณ เขาก็รีบออกไป
บ้าเอ้ย
เขาไปที่ไหน
ตอนเขาออกไปเขาคุยโทรศัพท์กับใครสักคน ฟังดูไม่ค่อยแฮปปี้นะ
ยังไงก็ตามเราหาว่าเขาไปไหนได้ไหม
ไม่ต้องห่วง ฉันคว้าหางเขาได้แล้ว เขากำลังไปที่สนามบิน เครื่องบินส่วนตัวของเขากำลังเตรียมตัวไปเมืองจีน
เมืองจีน
ใช่ ดูนี่สิ
เกิดอะไรขึ้น
การโจมตีด้วยอาวุธชีวภาพอีกแล้ว บี เอส เอ เอ ยืนยันว่าเป็นแบบเดียวกับที่ใช้ในยุโรปตะวันออกเมื่อหกเดือนก่อน เรียกว่าซีไวรัส
ซีไวรัส
เราเจอดักแด้แบบนั้นที่นี่
เราต้องหยุดซิมอนและเอาเขามารับโทษซะ
แต่เราไม่มีหลักฐาน และตอนนี้คุณเองก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยด้วย
ไม่
ฟังนะฮันนิแกน คุณช่วยสร้างเรื่องว่าเราตายไปแล้ว ทำได้ไหม
อะไรนะ
ได้แต่ เดี๋ยวพวกเขาก็รู้ คุณจะทำอะไร
เราจะไปเมืองจีน
เราอยู่เหนือน่านฟ้าจีนแล้ว
เยี่ยม คุณคิดอะไรอยู่ล่ะ
ทำไมคุณไม่จับฉันซะ จะได้ล้างชื่อเสียงของคุณ
ก็คงงั้น แต่มันไม่ได้ช่วยหยุดซิมอน อีกอย่าง ผมชักเริ่มสนใจคุณแล้วสิ